Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงภาพรวม คนที่เกิดในวันอังคารประจำช่วงเดือนมีนาคมกันนะ ว่าดวงของชาววันอังคาร เดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารมีหกเหรียญ เดท ราชาถือไม้เท้า เด็กถือดาบ เก้าดาบนะคะ ชาววันอังคารประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ย ก็มีเรื่องที่ทำให้คุณเองอาจจะรู้สึกว่ามีความกดดัน มีความเครียด จะมีสภาวะที่เรียกได้ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่บ้างนะคะ ประมาณช่วงต้นเดือนเนาะ มีเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การที่เราจำเป็นที่จะต้องทำอะไรที่มันอาจจะ อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบายใจเนี่ยนะคะ การได้ทำงานในสิ่งที่ไม่ค่อยถนัด หรือว่าการได้รับมอบหมายอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราได้โอกาส ได้เปรียบมากกว่าเพื่อนร่วมงาน มากกว่าคนอื่นๆ ธุรกิจกิจการที่คุณกำลังทำนะคะ ค่อนข้างมีความโดดเด่นกว่าคู่แข่ง จนทำให้นะ ชาววันอังคารประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเราจะถูกจับตามองมากขึ้นจากทุกๆคน ทั้งเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างบริวารนะคะ เหมือนคุณเนี่ยจะถูกคาดหวัง หรือว่าอาจจะมีคนรู้สึกว่าคุณไม่แฟร์ ได้รับความไม่เท่าเทียมนะคะ บางท่านเนี่ยถ้าเราจะต้องเป็นผู้คอยให้ความช่วยเหลือลูกค้าบริวาร หรือว่ามีลูกน้องเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย มันอยู่ในจุดที่คุณเองก็จะลำบากใจกับการรับมืออยู่พอสมควรนะคะ มันมีพลังงานของการที่เราเนี่ยจะต้องทุ่มเทกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จนบางทีอีกเรื่องที่มันสำคัญเราอาจจะละเลยไปก็ได้นะคะ มีเรื่องที่คุณจะต้องสะสางจัดการให้เสร็จสิ้นภายในช่วงเดือนมีนาคมนี้ มีสภาวะของการที่มันมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะเป็นโอกาสที่สำคัญ ทำให้คุณเองเนี่ยก็จะต้องทุ่มเทในการตั้งหน้าตั้งตารับผิดชอบอย่างสุดความสามารถ แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าหงุดหงิดใจบ้างนะคะ เป็นเรื่องปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาภายใน ปัญหาความรู้สึก การแคร์ความรู้สึก การประคับประคองสถานการณ์ที่บางทีมันก็ลำบากใจนะ ชาววันอังคาร สิบถ้วยนะคะ มีพลังงานของการที่คุณจะได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นนะคะ หรือว่าการที่คุณเนี่ยอาจจะต้องได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อครอบครัว เสียสละเพื่อครอบครัวนะคะ รู้สึกได้เลยแหละว่าชาววันอังคารเนี่ยค่ะ ทุ่มเททุกอย่างเพื่อคนรัก เพื่อคนในครอบครัวนะคะ แบกรับภาระทุกอย่าง บางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนาะทำให้คุณก็มีบ้างแหละที่รู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจคิดมากนะคะ แต่มันก็จะสิ้นสุดอะค่ะ พลังงานชัดเจนนะ ชาววันอังคาร ประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ย คุณจะต้องมีพันธะภาระผูกพันอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับความเป็นครอบครัว เกี่ยวกับคนในบ้านนะคะ ต้องคอยจัดการปัญหาต่างๆ ให้กับคนที่คุณรักแล้วก็ เอ่อได้ทดแทนบุญคุณนะในช่วงนี้นะคะ หรืออาจหมายถึงปัญหาใดที่เราเคยมีประเด็นนะคะ ความไม่เข้าใจการน้อยใจ การทะเลาะกันกับคนในครอบครัว คนที่เราเอ็นดูเหมือนคนในครอบครัวพี่น้องลูกน้องบริวารที่เราก็รักและศรัทธาเขาเนี่ยในช่วงนี้นะคะ ปัญหาทุกอย่างจะจบสิ้นนะคะ หรืออาจหมายถึงคุณจะมีเกณฑ์ที่ได้ลงไปรับผิดชอบหน้าที่การงานกิจการของคนในครอบครัวนะคะ แต่จะบอกว่าชาววันอังคารด้วยความเป็นอัศวินถือไม้เท้านะ พลังงานของคุณเนี่ยมันมีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงมากๆนะคะ ถึงมันจะมีภาวะความเครียดความกดดันความนอนไม่หลับปัญหาเล็กน้อยที่มันสุมอยู่ในอกคุณนะคะ แต่ใจคุณสู้แล้วแรงกายคุณมันก็ค่อนข้างที่จะเต็มที่ทุ่มเทกับทุกๆอย่างนะคะ จะเห็นว่าเดือนนี้เนี่ยคุณจะค่อนข้างขยันมากๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาโอกาสที่เข้ามาเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เราถนัดหรือไม่ถนัด คุณพร้อมที่จะทำให้มันเสร็จสิ้นให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์มากที่สุดนะ คุณค่อนข้างมีความมุ่งมั่นสูงอะค่ะ ทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ต่อสู้เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดีมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าเราจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหน แต่ใจสู้มากนะ อะไรที่ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจ คุณก็จะพยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจากจุดจุดนั้น เอาตัวเองออกมาจากพลังงานลบนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่ถนัด คุณก็พยายามนะคะ ในช่วงนี้จะมองหาลู่ทางใหม่ๆ บางท่านมีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจจบจากงานเก่านะคะ เพื่อที่จะออกไปเริ่มต้นงานใหม่ หรือ อะไรที่เป็นกิจการที่เราทำแต่ว่าเราก็ไม่เห็นลู่ทางที่มันจะเติบโต เราก็พร้อมนะคะที่จะเทที่จะหยุดเพื่อที่จะไปหาช่องทางที่มันเหมาะสมต่อดวงชะตา เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมากังวลนะคะ เพราะแปดถ้วยเนี่ยพลังงานของคุณมันบ่งบอกว่าคุณค่อนข้างกลัว กลัวการเสียเวลา กลัวการทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ กลัวการที่มันจะถลำไปนะ เราทำ เราทำไปจนบางทีมันอาจจะถอยไม่ได้แล้ว ลงทุนไปมันไม่คุ้มแล้ว หรือว่าเรายิ่งถลำไป เรายิ่งฝืนไป มันจะยิ่งติดลบ หรือทำงานในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค ไม่ชอบ มันก็จะยิ่งหนักไปข้างหน้านะคะ หรือหมายถึงบางท่านนะ ปัญหาครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเคลียร์ อยากจะจัดการ อยากจะทำให้มันเสร็จสิ้น เพราะคิดว่ายังไงก็ตามก็ยังเป็นครอบครัว ยังเป็นคนที่เราจะต้องได้เจอกัน ยังจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน ก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มันเป็นเซฟโซนเนี่ย จะต้องกลายเป็นความโดดเดี่ยว เนี่ยคะ ชาววันอังคาร คุณยังกลัวความโดดเดี่ยว คุณยังกลัวการสูญเสีย คุณยังกลัวความว่างเปล่า แปดถ้วยเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเราหันหลังไปแล้วเนี่ย เราจะต้องไปเผชิญกับอะไร แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเผชิญกับสิ่งที่มันคุ้มค่ามากกว่าความว่างเปล่านะคะ สี่ดาบเนี่ย คุณมีความอดทนสูงมากนะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความอดทนสูง อันไหนที่เราเงียบได้นิ่งได้ หรือว่าปัญหาใดที่เรารู้สึกว่าเราแบกรับมันเอาไว้ก่อนเนี่ย เพื่อให้ไอ้ปัญหาใหญ่ๆสำคัญสำคัญมันเสร็จสิ้นไปเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะเสียสละตัวเองนะคะ เพื่อรับมือกับปัญหาต่างๆ เห็นไหมว่า The Hermit คุณมีความนิ่งมากขึ้นนะคะ คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ คุณมีสมาธิ มีสติปัญญา มีความคิดที่กว้างไกลมากขึ้น คุณมองโลกในแง่ที่มันเป็นสัจธรรมมากขึ้น เหมือนเรามองการขาดมากขึ้นนะคะ รู้สถานการณ์มากขึ้น ว่าจะไปในทิศทางใดนะ พลังงานของชาววันอังคารเนี่ย ไม่เห็นเลยนะคะว่าในเดือนมีนาคมนี้เรื่องความรักมันอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรเนาะ บางท่านเนี่ยก็รู้สึกว่าเราจะไม่ฝืนต่อไปหากความสัมพันธ์มันเป็นสิ่งที่มันจะต้องปวดร้าว เราก็จะรักษานะคะ คนที่เรารัก คนที่เราแคร์ รักษาครอบครัวที่เขาเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ พร้อมที่จะยุติความสัมพันธ์ แล้วก็เริ่มต้นเดินหน้าเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยออกไปอยู่ในความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ move on ออกจากความไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันทำให้คุณต้องกังวลไม่สบายใจ อะไรก็ตามที่มันว้าวุ่นอยู่ในหัวใจคุณนะคะ คุณพร้อมที่จะเดินออกเพื่อความสุขของตัวเอง บางท่านนะคะ มีครอบครัว มี มีครอบครัวมีพันธะที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน มันมีเรื่องที่ผูกพันกัน บางท่านก็เลือกที่จะจบกับปัญหาที่มันจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ หรือปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ คุณจะมองถึงความเป็นครอบครัว อยู่เพื่อลูก อยู่เพื่อปัญหา อยู่เพราะธุรกิจ อยู่เพราะว่าเออมันก็เดินกันมาไกลเกินกว่าที่จะปล่อยมือกันแล้วนะคะ อัศวินไม้เท้าเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ด้วยความเป็นอัศวินเนี่ยค่ะ เราพร้อมที่จะมุ่งไปข้างหน้าอยู่แล้ว เราพร้อมที่จะปล่อยปัญหาต่างๆ ที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่บั่นทอนเอาไว้ก่อน เพราะว่าความรับผิดชอบมันจะต้องมาก่อนในเรื่องอื่นนะคะ อันไหนที่เราปล่อยข้ามไปก่อน ปล่อยผ่านไปก่อนปัญหาจุกจิกเนี่ย ให้เห็นว่าคุณมีวุฒิภาวะนะคะ ชาววันอังคารกับการรับมือกับเรื่องนี้มากๆ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ด้วยละกันเนาะ หากชอบนะคะ ในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ หรือว่ากดติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย หากชอบนะคะ ต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook นะ หรือว่า Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ